นี่ก็พ่อก็ได้นำตัวเรือมาทดลองใช้งาน ในการนำตัวเรือลงก็จะมีพ่อกับพี่ชายนะคะ ในการนำตัวเรือเนี่ยลงสู่สระน้ำ ที่นี่ทดสอบแล้ว ก็ใช้งานได้ เดี๋ยวนี่จะให้พ่อพายให้ดูจักแป๊บนึงค่ะ <laughs> ก็ว่าจะไปพายแล้วนะ ลงสองสามรอบแล้วค่ะนี่ อันนี้จะเป็นโครงลำเรือขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถรับน้ำหนักได้ สองถึงสาม คน นั่งสบายนะคะ สลับกับถ่ายภาพนิ่งได้ไหม อ่า ขอเป็นภาพนิ่ง